สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่า ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ชั้นนำหลาย ๆ ตัวเนี่ยเขามองอนาคตความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านไว้ยังไงบ้าง
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์ เอ ไอ ถึง เจ็ด ตัวเลยนะคะ มีความสามารถในการหาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์เชิงลึกได้ดี อ้างอิงจากบทความใน Decrypt นะคะ
ครับ
คือภาพรวมที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือเอ่อ เอ ไอ ส่วนใหญ่มองคล้าย ๆ กันนะคะ แต่ก็มีนะ มีรายละเอียด มีมุมมองที่ต่างกันไปบ้าง แล้วก็มีคำเตือนสำคัญสำคัญที่เราน่าจะลองฟังกันดูค่ะ
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจมากจริง ๆ คือ เอ ไอ หก ใน เจ็ด ตัวเลยนะครับ เขาให้น้ำหนักไปที่สถานการณ์ที่เรียกว่าสงครามเงา หรือ Shadow War นะครับ
สงครามเงา
ครับ ที่มันจะยืดเยื้อ คือคำว่าสงครามเงาในที่นี้ก็หมายถึงแบบ การปะทะกันผ่านปฏิบัติการลับๆ การโจมตีไซเบอร์ หรือว่าการสนับสนุนกลุ่มตัวแทนนะครับ ไม่ใช่สงครามใหญ่ตรงๆ ประกาศกันชัดเจน
อ๋อ คือเป็นการปะทะกันแบบไม่เปิดหน้า แต่ว่ามันจะยืดเยื้อ แล้วกรอบเวลาล่ะคะ ที่ เอ ไอ เขามองมองกันไว้สำหรับสงครามเงาแบบเนี้ย มันจะนานแค่ไหนคะ
อืม ก็มีความหลากหลายอยู่นะครับ มีตั้งแต่ประมาณ สาม เดือนไปจนถึงแบบ ยี่สิบสี่ เดือนเลยที่เราอาจจะเห็นความขัดแย้งระดับต่ำๆ แต่ว่ามันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อือหือ
พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่สงครามใหญ่แบบตัดสินแพ้ชนะเร็วๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสงบสู่สันติภาพได้ง่ายๆ ในเร็ววันเหมือนกันครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนแบบคุกรุ่นตลอดเวลา แล้วปัจจัยอะไรล่ะคะที่ เอ ไอ มองว่าสำคัญสุดที่มันคอยดึงดึงๆไว้ ไม่ให้มันระเบิดเป็นสงครามเต็มรูปแบบไปเลย
ครับ ปัจจัยหลักๆ ที่ เอ ไอ ส่วนใหญ่ชี้ตรงกันเลยก็คือ การป้องปรามซึ่งกันและกัน หรือที่เรียกว่า mutual deterrence นะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือทั้งสองฝ่ายรู้ดีว่าถ้าเกิดสงครามใหญ่จริง ๆ ผลกระทบมันหายนะแน่ๆ แล้วก็อีกส่วนก็คือท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่ เขาก็ส่งสัญญาณชัดว่าไม่อยากเข้ามาพัวพันโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยคือ การคำนวณผลได้ผลเสียของรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเองนะครับ เพื่อความอยู่รอด ซึ่งมันก็มักจะนำไปสู่การตอบโต้แบบจำกัดขอบเขตมากกว่าจะเปิดศึกเต็มตัว
ทรงดูเป็นสมดุลที่เอ่อค่อนข้างเปราะบางนะคะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกมุมมองของ เอ ไอ แต่ละตัวกันหน่อยดีไหมคะ เริ่มที่ Google Gemini ก่อนเลย เขามองภาพนี้ยังไงคะ
ครับ Gemini เขาคาดว่าจะเป็นการเผชิญหน้าที่ยืดเยื้อนะครับ แต่ว่ายังพอควบคุมได้อยู่ในช่วงประมาณ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เดือน
อืม
อิสราเอลเนี่ยก็น่าจะใช้กลยุทธ์ที่เขาเรียกว่าตัดหญ้านะครับ mowing the grass
ตัดหญ้า
ครับ คือการโจมตีเชิงยุทธวิธีซ้ำๆไปเรื่อยๆ เพื่อบั่นทอนศักยภาพฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะระยะ แต่ Gemini ก็เตือนไว้นะครับว่าการทำซ้ำๆแบบเนี้ยมันอาจจะค่อยๆทำลายเส้นแดงหรือว่าขีดจำกัดความอดทนของอีกฝ่ายลงไปเรื่อยๆ ได้
ค่ะ
ซึ่งมันก็เพิ่มความเสี่ยงของการคำนวณผิดพลาด จนสถานการณ์บานปลายได้เหมือนกันครับ
กลยุทธ์ตัดหญ้านี่เราเคยได้ยินเหมือนกันนะคะ <laughs> ในความขัดแย้งอื่นก็น่าสนใจค่ะ แล้ว Anthropic Claude ล่ะคะมีมุมมองต่างออกไปไหม
Claude เขาประเมินว่ามีโอกาสประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะเป็นการเผชิญหน้าที่ที่ยืดเยื้อ แต่จุดสำคัญที่ Claude เขาเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่องความสามารถของอิหร่านในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้เร็วมาก
อ๋อ เรื่องนิวเคลียร์
ครับ ที่เรียกว่า breakout time นะครับ ซึ่งเขาคาดว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วันเท่านั้นเอง
โห ยี่สิบห้า วัน
ครับคำว่า breakout time ก็คือ ระยะเวลาที่อิหร่านต้องการถ้าเขาตัดสินใจจะทำจริง ๆ นะครับ ในการผลิตวัสดุนิวเคลียร์ให้พอสำหรับอาวุธหนึ่งลูก
โห แค่ ยี่สิบห้า วันนี่ถือว่าสั้นมาก ๆ เลยนะคะ มันเปลี่ยนสมการอำนาจไปเยอะเลย แบบนี้มันยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้ตัดสินใจผิดพลาด หรืออาจจะนำไปสู่การชิงลงมือก่อนได้เลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความเสี่ยงที่ Claude ชี้ให้เห็นเลย ซึ่งจะต่างจาก OpenAI ChatGPT นะครับ ตัวนั้นจะดูมีมุมมองบวกมากที่สุดเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ คาดว่ามีโอกาสสูงที่จะหาทางออกผ่านการทูตได้ อาจจะมีเจรจาลับๆ ผ่านคนกลางอย่างโอมานหรือกาตาร์แล้วก็อาจจะนำไปสู่ข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับปรับปรุงใหม่ได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ด้วยซ้ำไป
โห
เขาอ้างคำพูดทรัมป์ด้วยนะครับว่ายังไม่สายเกินไปอะไรแบบนั้น
เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะโดดเด่นออกมาจากตัวอื่นเลยนะคะทำไม ChatGPT ถึงมองโลกในแง่ดีขนาดนั้นล่ะคะ อาจจะเกี่ยวกับข้อมูลที่ใช้สอนหรือให้น้ำหนักกับการทูตเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เอ่อก็เป็นไปได้ครับว่าโมเดลอาจจะมีแนวโน้มให้น้ำหนักข้อมูลบางประเภทมากกว่า แต่ เอ ไอ ตัวอื่นอย่าง xAI Grok เนี่ยกลับมองต่างออกไปอีก
ค่ะ Grok มองยังไงคะ
Grok คาดว่าความขัดแย้งจะจำกัดวงอยู่ในช่วงสั้นๆ หน่อย ประมาณ สามถึงหก เดือน มีการปะทุเป็นระยะระยะๆตามรูปแบบเดิมๆ ที่เคยเห็นมา แต่ Grok ก็เตือนนะครับ ถึงตัวแปรที่คาดเดายาก เช่น ถ้ามีการโจมตีที่ทำให้มีคนเสียชีวิตเยอะๆ ครั้งใหญ่ๆ เนี่ย อาจจะเป็นชนวนให้สถานการณ์มันพลิกไปเลยก็ได้
อืม ตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ แล้ว Manus เหรอคะ เห็นว่าเป็น เอ ไอ ประเภท Agentic ด้วย มันคืออะไรเหรอคะ แล้วมันมีผลต่อมุมมองไหม
ครับ Manus เป็น เอ ไอ แบบ Agentic นะครับ ซึ่งหมายความว่ามันถูกออกแบบมาให้เอ่อสามารถดำเนินการเชิงรุกได้ วิเคราะห์หาข้อมูลเองเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ซับซ้อนได้ด้วยตัวเอง
อ๋อค่ะ
มุมมองของ Manus เนี่ยเขาก็คาดการณ์การยกระดับที่ควบคุมได้ แล้วก็สงครามเงาที่เข้มข้นขึ้น ในกรอบเวลาประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือน
คล้ายๆ Gemini นะคะ
ครับ คล้ายๆกัน โดยรูปแบบการโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมายของอิสราเอล แล้วก็การตอบโต้ผ่านตัวแทนของอิหร่านก็จะยังดำเนินต่อไป แต่มนุษย์จะเน้นความสำคัญของช่องทางสื่อสารทางอ้อม เพื่อเลี่ยงความเข้าใจผิดกันนะครับ
เข้าใจค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้ว DeepSeek จากจีน อันนี้มองคล้ายๆ กับเสียงส่วนใหญ่ไหมคะ
DeepSeek ให้โอกาสประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะเป็นความขัดแย้งแบบซ่อนเร้น ยืดเยื้อในช่วง ศูนย์ถึงสิบสอง เดือน
อืม
มุมมองของ DeepSeek จะชี้ไปที่ข้อจำกัดทางยุทธศาสตร์ของอิหร่านเอง ที่ทำให้ไม่น่าจะเลือกทำสงครามโดยตรง แต่จะหันไปเน้นสงครามไซเบอร์ แล้วก็การดำเนินการผ่านกลุ่มตัวแทนให้มันเข้มข้นขึ้นแทนครับ
ฟังดูแล้วนะคะ แม้ว่าจะมีความต่างกันบ้างในรายละเอียดในเรื่องกรอบเวลา แต่ว่าคำเตือนหลักๆ จาก เอ ไอ ส่วนใหญ่ดูจะไปในทางเดียวกันเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ความเสี่ยงร่วมที่ เอ ไอ เกือบทุกตัวเตือนเหมือนกันเป๊ะๆเลยคือ การคำนวณผิดพลาดหรือ miscalculation
ค่ะ การคำนวณผิดพลาด
ครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากความตึงเครียดที่มันสะสมมานาน แรงกดดันจากกรอบเวลาเรื่องโครงการนิวเคลียร์อิหร่านอย่างที่คลอสชี้ไว้นะครับ ที่มันอาจจะบีบให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องรีบตัดสินใจเร็วเกินไป
อืม
และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความเป็นไปได้ที่กลุ่มตัวแทนต่างๆนะครับ อาจจะไปจุดชนวนความขัดแย้งให้มันลุกลามโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ควบคุมได้ยากมากๆเลยครับ
สรุปภาพรวมจาก เอ ไอ ทั้ง เจ็ด ตัวที่เราคุยกันมาก็คือ สถานการณ์ดูเหมือนจะไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบในเร็ววัน แต่ก็ยังไม่ใช่สันติภาพที่ยั่งยืนเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ มีการบริหารจัดการ มีการตอบโต้กันไปมาในระดับที่พอควบคุมได้
ครับผม
โดยมีปัจจัยเรื่องการต้องปราม แล้วก็ท่าทีของมหาอำนาจอย่างสหรัฐเป็นตัวแปรสำคัญ แต่ทั้งหมดนี้ก็ดูจะตั้งอยู่บนความเปราะบางของสมมุติฐานที่ว่า ทุกฝ่ายจะคำนวณได้ถูกต้องตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การวิเคราะห์จาก เอ ไอ เหล่านี้มันก็ช่วยให้เราพอจะเห็นกรอบความคิดนะครับ ในการทำความเข้าใจพลวัตของความตึงเครียดที่มันซับซ้อนมากๆ แบบนี้ แล้วก็ช่วยชี้ให้เห็นถึงจุดเปราะบาง หรือว่าชนวน ที่อาจจะทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปได้ ถึงแม้ว่าแนวโน้มหลักๆ มันจะชี้ไปที่การควบคุมสถานการณ์ได้ก็ตามครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อเลยนะคะว่า ในเมื่อ เอ ไอ ส่วนใหญ่มองค่อนข้างตรงกันว่าจะเกิดสงครามเงาที่ยืดเยื้อ แล้วก็พอจะจัดการได้เนี่ย ลองให้เราเราท่านๆ คิดตามกันดูนะคะว่า เหตุการณ์แบบไหนที่ไม่คาดฝัน หรือว่าการคำนวณผิดพลาดในลักษณะไหน ที่มันอาจจะร้ายแรงพอ ที่จะทำให้สถานการณ์ที่ เอ ไอ คาดการณ์ไว้นี้ มันพลิกผันไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิมแบบสิ้นเชิงได้บ้างค่ะ